สวัสดีค่ะ ช่อง Ari Diary นะคะ ก็พาเที่ยว Iceland ถึง EP 4 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังจากมิวสิกวิดีโอของ Justin Bieber นะคะ เพลง I Will Show You ค่ะ เริ่มต้นจากสถานที่แรกนะคะ Jokulsalon ค่ะ Jokulsalon นี่ออกเสียงอ่านตรงตามคำอ่านภาษาอังกฤษเลยนะคะ แต่ถ้าออกเสียงตามภาษา Iceland จริงๆ จะออกเสียงว่า Jokulsalon ค่ะ วิธีการมาก็ง่ายมากเลยนะคะ ขับรถมาตามเส้นทางการท่องเที่ยวหลักของประเทศ Iceland ที่เขาเรียกกันว่า Golden Ring ค่ะ มาถึงแล้วก็จอดรถค่ะ มีสถานที่จอดรถให้กว้างๆเลยค่ะ ทะเลสาบน้ำแข็งแห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ จากการละลายของภูเขาน้ำแข็งที่มีอายุเป็นพันๆปีค่ะ จากนั้นธารน้ำแข็งเหล่านี้นะคะ ก็เพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ธารน้ำแข็งแห่งนี้กินพื้นที่กว้างกว่า 18 ตารางกิโลเมตร โดยมีความลึกของทะเลสาบถึง 200 เมตร สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ สามารถมาเที่ยวได้แบบตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพราะความสวยงามที่น่าทึ่งของทะเลสาบน้ำแข็งแห่งนี้นะคะ ทำให้ Jokulsalon เนี่ยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ มิวสิกวิดีโอที่โด่งดังต่างๆนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้ามา Iceland ค่ะ พลาดไม่ได้เลยกับสถานที่เที่ยวแห่งนี้ค่ะ ที่เที่ยวถัดไปนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ The Mossy Lava Fields ค่ะ ซึ่งเป็นทุ่งลาวาที่ปกคลุมไปด้วยต้นมอสหนานุ่มนะคะ ประดุจพรมผืนใหญ่เลยค่ะ โดยทุ่งลาวาขนาดใหญ่นี้นะคะ เกิดขึ้นจากการประทุของภูเขาไฟครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ Iceland เลยค่ะ โดยเจ้าลาวาเนี่ยนะคะ มันก็ไหลลงสู่เนินเขาด้านล่างค่ะ หลอมละลายต้นไม้ต้นหญ้านะคะ สัตว์น้อยใหญ่ตายเกลี้ยงเลยค่ะ ทุ่งลาวาที่หลงเหลืออยู่นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่ขรุขระค่ะ มีลักษณะโค้งนะคะ เรียงกันเป็นลอนๆ ซึ่งน่าจะเกิดจากการเย็นตัวของลาวานั่นเองค่ะ ด้วยภูมิอากาศที่เย็นและชื้นของประเทศ Iceland นะคะทำให้บริเวณนี้ปกคลุมไปด้วยต้นมอสสีเขียวชอุ่มไปทั่วบริเวณเลยค่ะ ถัดจาก Mossy lava นะคะ เราจะมาเที่ยวหุบเขากันต่อค่ะ หุบเขานี้นะคะได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวค่ะ หลังจากที่มิวสิกวิดีโอเพลง I Will Show You ของ Justin Bieber นะคะ ได้มาถ่ายทำที่หุบเขาแห่งนี้ค่ะ หุบเขาแห่งนี้นะคะ มีชื่อว่า Fjadrargljufur ค่ะ เป็นหุบเขาที่สูงชันมากเลยนะคะ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ โดยภายในหุบเขานี้นะคะ จะมีแม่น้ำเฟียสลอที่ลึกถึง 100 เมตร และมีความยาวถึง 2 กิโลเมตรไหลผ่านด้วยค่ะ สภาพอากาศที่บริเวณหุบเขาแห่งนี้นะคะ ลมแรงมากๆค่ะ เพื่อนๆจะต้องเดินต้านลมนะคะ เพื่อไปยังจุดชมวิวค่ะ เมื่อลมแรงมากๆแล้วนะคะ เราก็จะต้องระมัดระวังนะคะ สิ่งของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมวกนะคะ แว่นกันแดดผ้าพันคอนะคะ ไม่ให้โดนลมพัดไปค่ะ เพราะว่าถ้าลมพัดเนี่ย โอกาสที่เราจะวิ่งไปหยิบของที่ลมพัดเนี่ยยากมากเลยนะคะ เพราะลมที่นั่นมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยค่ะ ในมิวสิกวิดีโอ I Will Show You ของ Justin Bieber นะคะ ยังมีบรรยากาศสถานที่สวยๆ ของประเทศ Iceland อีกเยอะมากเลยค่ะ สามารถไปชมได้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นอะไรที่พวกเรารอคอยกันทุกคืนเลยค่ะ ก็คือการออกไปล่าแสงเหนือค่ะ ประเทศ Iceland เนี่ยนะคะ มีแสงเหนือก็จริงค่ะ แต่ว่าโอกาสที่เราจะเจอหรือว่าเจอแบบสวยๆเนี่ยมันยากมากเลยค่ะ เพราะประเทศ Iceland เนี่ยขึ้นชื่อมากนะคะ ว่าเป็นประเทศที่มีอากาศแปรปรวนค่ะ ช่วงที่เราไปนะคะเป็นเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งมันก็เป็นฤดูกาลในการชมแสงเหนือ แต่ 6-7 คืนที่เราไปเนี่ยฝนตกหนักมากทุกคืนเลยค่ะ จนมาถึงคืนนี้ค่ะ เป็นคืนสุดท้ายแล้วของพวกเรา แต่ฝนเนี่ยมันก็ยังตกอยู่นะคะ <laughs> พวกเราก็ตัดสินใจกันว่ายังไงพวกเราก็ต้องออกไปล่าค่ะ ขับรถออกไปกันแบบสิ้นหวังเล็กน้อยนะคะ พยายามขับหนีฝนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นหาบริเวณที่ฟ้าโล่งค่ะ เห็นดาวไร้เมฆ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ได้เจอจริงๆค่ะ แสงเหนือณตอนนั้นนะคะ ค่า KP อยู่ที่ประมาณ 2 ค่ะ ตอนนั้นขอบอกเลยว่าลมแรงมากๆ อากาศติด-4นะคะ แต่รู้สึกเหมือนติด-10เลยค่ะ ในการออกล่าแสงเหนือครั้งนี้นะคะ เราใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ในการช่วยล่าแสงเหนือค่ะ โดยทางช่องของเรานะคะ ก็จะมีการสอนใช้แอปพลิเคชันนี้แบบเบื้องต้นนะคะ และยังมีคลิปการล่าแสงเหนือแบบจุใจถึง 5 คลิปด้วย อยู่ใน playlist ล่าแสงเหนือที่นอร์เวย์ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กิจกรรมถัดไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเดินเที่ยวชมธารน้ำแข็งค่ะ จากจุดที่เราซื้อทัวร์นะคะ ก็จะมีรถบัสของบริษัททัวร์ค่ะ พาเราไปที่อุทยานแห่งชาติค่ะ พาเราไปทานอาหารนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนรองเท้าค่ะ ให้เป็นรองเท้าที่ใช้เดินบนน้ำแข็งโดยเฉพาะค่ะ ทัวร์นี้จะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ราคาจะตกอยู่ที่คนละประมาณ 3,000 บาทค่ะ โดยคณะทัวร์จะมีประมาณ 10-15 คนต่อไกด์ 1 คนค่ะ บรรยากาศก็จะหนาวนะคะ มีหิมะตกบ้างเล็กน้อยค่ะ ไกด์ก็จะพาเรา เดินนะคะ ชมแล้วก็หัดเดินบนน้ำแข็งนะคะ นอกจากนี้ไกด์ก็จะแนะนำนะคะ วิธีการดื่มน้ำนะคะ เหมือนชนเผ่าไวกิ้งโบราณค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะทำที่ประเทศ Iceland ค่ะ นั่นก็คือการไปแช่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติค่ะที่ Secret Lagoon อุณหภูมิของบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40 องศานะคะ ราคาที่ไปตอนนั้นประมาณ 800 บาทค่ะ ณ ปี 2018 นะคะ แช่เสร็จแล้วสบายตัวมากๆเลยค่ะ ใครจะไปอย่าลืมพกรองเท้าแตะไปด้วยนะคะ